สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ วันนี้ก็มีสินค้าใหม่ ที่เพิ่งทำเสร็จล่าสุด ตอนนี้ก่อนจะเข้าเรื่องก็ขอ ประชาสัมพันธ์เรื่องของอัปเดต คอร์ส 4 เดือน 1 ล้านก็คือคอร์สนี้ค่ะ ก็เป็น คอร์สที่เป็นเคล็ดลับการทำธุรกิจออนไลน์เลยก็จะมีหัวข้อหลักๆ หลายหัวข้อด้วยกัน แล้วก็ทีนี้ก็ตามที่สัญญาไว้กับนักเรียนในคอร์สว่า จะเพิ่มเนื้อหาใหม่ก็เพิ่มไปแล้วนะคะ ไปที่โบนัสนี่ค่ะ 7 เคล็ดลับทำเงิน 8 หลักจากธุรกิจออนไลน์ ซึ่งเป็นคลิปเสียง 20 นาที ก็คอร์สนี้ก็จะเน้น เรื่องของ mindset เรื่องของการเคล็ดการทำธุรกิจการบริหารเวลาคือมีหลากหลาย มีหลากหลายหัวข้อนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นชื่อคอร์สเฉยๆนะคะ 4 เดือน1 ล้าน เพราะมีคนติดต่อมาบอกว่าราคานี้เนี่ย 1,299 บาท อยากทราบว่ารับรองผลไหมว่า เรียนคอร์สนี้แล้วก็คือจ่ายเงินแค่ 1,299 มีการรับรองไหมว่า 4 เดือนจะทำเงินได้ 1 ล้าน ก็แบบ ไม่มีการรับรองผลนะคะ ถึง คอร์สที่เรียนอยู่ราคา 300,000 ก็ยังไม่มีการรับรองผลเลย ก็สรุปก็คือ ก็เป็น เคล็ดลับในการทำเงินออนไลน์ของผู้สอนก็ไม่ได้สอนตามตำราสอนตามประสบการณ์จริงก็ไม่เหมือนกับอาจารย์ มหาลัยส่วนใหญ่ที่สอนตามตำราค่ะ ก็คือ ในชีวิตนี้ไม่เคยทำธุรกิจของตัวเองเลย แต่ว่ามาสอนธุรกิจก็สอนจากตำรา อันนี้สอนจากชีวิตจริงประสบการณ์จริงค่ะ ก็ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาดูหัวข้อแล้วก็อย่างที่บอกคนที่สมัครเรียนคอร์สนี้ไปแล้วไปที่โบนัส แล้วก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ คลิปแรก 7 เคล็ดลับทำเงิน8หลักจากธุรกิจออนไลน์ ว่าคุณสนใจก็ราคา 1,299 ก็จะเพิ่มเนื้อหาให้ถ้ามีคิดว่าเป็น หัวข้อที่สำคัญจะช่วยนักเรียนได้ก็จะเพิ่มเนื้อหาคอร์สนี้เพราะว่า คนที่จ่ายเงินยอมจ่ายเงินเรียนคอร์สนี้ก็แสดงว่ามีความต้องการความมุ่งมั่นจริงๆ ก็อยากจะช่วยนักเรียนในคอร์สให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ สามารถที่จะทำเงิน full time จากธุรกิจออนไลน์ค่ะ ก็ราคาถูกมากๆก็ 1,299 ก็ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่คอร์สที่ เรียนแล้วทำเงินได้เลย แต่ว่าเป็นคอร์สที่เป็นหลักการว่างั้นเถอะ ก็ คิดว่าคนไทยยังไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องของ mindset อะไรประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าดูจาก จำนวนคนเรียนค่ะ ส่วนใหญ่คอร์สที่นักเรียนจำนวนเรียนนี้ก็คอร์สทำเงิน แต่ความจริงแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณ mindset ของคน ไม่ถูกต้องโอกาสทำเงิน สวยหรูโอกาสทำเงินมีมากแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถที่จะทำเงินได้ก็ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ก็ดูสินค้านี้ที่บอกก็คือจะเป็นแพ็ก 300 ตลาด ซึ่งเพิ่งทำเสร็จนะคะ แล้วก็ เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ ไม่เคยวางขายที่ไหนก่อนอย่างแพ็คที่เคยขายไปแล้วนะคะแพ็คตลาดไปแล้วที่มี keyword ให้ด้วย ก็เป็นคนละอย่างกันนี้เป็นอันใหม่นะคะแล้วก็เน้นตลาดที่วางขายไปถึง 1,000 เล่ม ก็ไม่ต้องเสียเวลาหาเองค่ะ อย่างแค่ 300 ตลาดเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงมากนะคะเกิดว่า ขนาดมีประสบการณ์ ในการหาตลาดมาแล้วใช้ซอฟต์แวร์ก็ใช้ซอฟต์แวร์ Publisher Rocket อันนี้ค่ะ ลิงก์จะอยู่ใน description ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการจะซื้อแพ็คนี้ต้องการจะทำเองก็เชิญเลย ก็อย่างที่บอกนะมีประสบการณ์ในการหาตลาดก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง อันนี้อย่างต่ำ15 ชั่วโมงนะคะประหยัดเวลาเกิดว่าคุณต้องการประหยัดเวลาก็ เนี่ยค่ะทีนี้จะเป็นตัวอย่างแล้วจะมี keyword มาให้เห็นไหมคะว่าเป็นตลาดไหน แล้วก็มี average pages ก็คือจำนวนหน้าตลาดนี้โดยเฉลี่ยกี่หน้า ก็อันนี้มีวางขายกี่เล่ม อันนี้คุณก็ถ้าคุณไม่ต้องการจะซื้อแพ็คนี้ก็เนี่ยค่ะ3ตลาดก็ให้ฟรีไปเลยก็จำนวนเนี่ยค่ะจำนวน ที่วางขายอยู่ราคาขายโดยเฉลี่ย แล้วก็ average monthly earnings ก็คือ โดยเฉลี่ยแล้วทำยอดขายเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เป็นจำนวน search ต่อเดือนที่ Amazon นะคะ อันนี้ก็มีคน search เยอะมากนะคะ ตลาดที่อันที่ 3 อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กสำหรับเด็กผู้หญิง competitive score ก็คือความยากง่าย ถ้า ตัวเลขยิ่งน้อยก็คือยิ่งทำได้ง่ายค่ะ ก็มานี้ แล้วก็อันนี้ช่วยประหยัดเวลาในการหาตลาด แต่ว่า เป็นการหาตลาดเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำยอดขายได้ ไม่ใช่แบบคุณ ซื้อแพ็คนี้ไปแล้ว หาตลาดนี้ไปแล้วคิดว่า เออยังไง ก็จบเรื่องไม่ใช่นะ คุณจะต้องมีการดีไซน์ปกออกแบบปกออกแบบเนื้อในก็จะต้องใช้หลักของ SEO ทำตาม หลัก SEO ให้ถูกต้อง ก็เป็นหนึ่งใน ปัจจัยสำคัญที่จะทำยอดขายจากสมุดโน้ตได้ว่างั้นเถอะทีนี้ก็มีโบนัสนะคะ โบนัสขายก็คือโบนัสที่มาพร้อมกับชุดนี้ก็คือ ถ้าชำระเงินภายในวันที่ 10 มกรา ก็รับฟรีแพ็คเนื้อในหรือ Interior 10 ไฟล์มูลค่า799 บาท ก็จะลบออกจากระบบวันที่ 11 มกรา ก็เป็นเนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณซื้อแพ็คนี้ไปแล้วต้องการหาตลาดเองก็ ซอฟต์แวร์ Publisher Rocket ก็อยู่ที่ตรงนี้มาที่คอร์สนี้หรือว่าจะอยู่ดูในลิงก์ใน description ก็ได้ค่ะ ทีนี้ วันนี้จริงๆเมลเริ่มทำงานวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 28 29 ก็จะมาตอบคำถาม 2 วันสำหรับคนที่ต้องการจะสนใจสมัครเรียนคอร์สโอนเงินผ่านธนาคาร ทีนี้ถ้าคุณสะดวกชำระเงินผ่านบัตรเครดิตก็ง่ายๆเลยนะคะ คลิกตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมี ราคาพิเศษสำหรับอีกสินค้าอีกรายการหนึ่งก็เลื่อนไปด้านล่าง ก็เป็นแพ็คเนื้อในของเด็ก 59 ไฟล์ ราคาปกติ 1,499 ลดเหลือ 995 ก็จะต้องเช็คกล่องนี้ค่ะ เช็คกล่องนี้แล้วก็จะมาเพิ่มให้ตรงนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ อย่างที่บอกว่า สะดวกตอบคำถามพรุ่งนี้นะวันที่ 28 29 เวลาไทย ก็นี้เดือนธันวาปี 2021 ถ้าคุณต้องการที่จะโอนเงินผ่านธนาคาร เพราะว่าจะต้องเพิ่มชื่อในคอร์สก่อน แต่ว่าถ้าคุณสะดวกชำระเงินผ่านบัตรเครดิตก็คลิกตรงนี้อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่สนใจสินค้าชิ้นนี้ หรือว่า คอร์สอื่นสินค้าอื่นเนี่ยต้องการโอนเงินผ่านธนาคาร แต่ว่ายังไม่พร้อมที่ 28 29 ยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจะเริ่มทำงานที่ 3 มกราคมปี 2022 ก็ ฝากไว้นิดนึงนะคะก็ประมาณนี้ สินค้าใหม่ที่ เพิ่งจะทำเสร็จนั่นเองก็ ทีนี้ก็อย่างที่บอก ก็อย่างที่แจ้งก็คือจะลบโบนัสในวันที่ 11 มกราแล้วก็แพ็คนี้แตกต่างจากแพ็คที่วางขายไปแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะซื้อแพ็คของเด็กแพ็ค 59ไว้แพ็คนี้ก็รับส่วนลด 500 บาทนะคะ แล้วก็ สำหรับนักเรียนเก่าที่ได้รับคูปองส่วนลดก็คือนักเรียนเก่าทุกคนได้รับส่วนลดค่าคอร์สแล้วก็สินค้ามูลค่า 500 บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้ แต่ว่าอันนี้ก็ราคาถูกแล้วนะคะ ไม่มีส่วนลดสำหรับแพ็คนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าคุณสามารถใช้คูปองส่วนลดได้ภายในสิ้นเดือนนี้ แล้วก็สำหรับทีมงานที่ช่วยงานก็ได้รับคูปองส่วนลด 500 บาทก็คือ2ใบด้วยกันก็สามารถที่จะใช้ได้เกิดว่าสมัครเรียนต้องการสมัครเรียน2คอร์สหรือว่าสินค้า2ชิ้นก็ได้ แต่ไม่สามารถที่จะใช้กับอีบุ๊กได้นะคะเราที่คูปองส่วนลด ก็ประมาณนี้ก็สรุปก็คือเกิดว่าคุณสนใจโอนเงินผ่านธนาคารก็วันที่ 28 29 คือพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็สะดวกตอบคำถาม ถ้าคุณสะดวกชำระเงินผ่านบัตรเครดิตก็มาที่คอร์สโรงเรียนที่โรงเรียนออนไลน์ก็สามารถที่จะ ชำระเงินแล้วก็เรียนได้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดสินค้าเกิดคุณซื้อสินค้าหรือว่าอีบุ๊กอะค่ะ ก็รายละเอียดและลิงก์จะอยู่ใน description ด้านล่างรวมถึง ลิงก์คอร์สนี้ด้วยนะคะ เป็นคอร์ส mindset ก็แนะนำโดยเฉพาะเกิดว่าคุณต้องการที่จะทำเงิน full time จากธุรกิจออนไลน์ก็จะเน้นเรื่องของ mindset นะคะ ก็จะเพิ่มเติมเนื้อหาเรื่อยเพราะว่า ต้องการให้นักเรียน คนที่ยอมจ่ายเงินเรียนคอร์สก็คือมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงเลยก็อยากจะ เพิ่มเนื้อหาอะไรที่เป็นประโยชน์ให้อยากช่วยเหลือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้ใหม่ในกันหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ